ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด
อะเออ ตอนแรกข้ามาที่นี่เพื่อพูดบังคับเรื่องงานแต่งงาน แต่ว่าตอนนี้ข้าได้เห็นพลังที่แท้จริงของสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์แล้ว แล้วข้าจะกล้าพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกได้ยังไงกัน พวกเราเทียบกับพวกเขาไม่ติดฝุ่นเลย
กูเปย ข้าได้ยินว่าหลงยูหยินน่ะ ประกาศไปเรียบร้อยแล้วนี่ ว่าถ้าท่านเจ้าสำนักอ่ะไม่ยอมแต่งงานกับนาง งั้นนางจะยอมอยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตของนางเลย
เฮ้ย ศักดิ์ศรีของท่านเจ้าสำนักเนี่ย เป็นเหมือนเพียงแค่ถนนเส้นเล็กๆให้เลือกเดิน นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงยังไม่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้
เอ้ย เจ้าเด็กเนี่ยคงจะอยากตายจริงๆสินะ เขาถึงกล้าท้าทายเจ้าสำนักของพวกเราในเรื่องของผู้หญิงน่ะ
อ๋ออุ๊ยอ๋อแอบดูหน่อยสิ อืม <laughs> อ๋อเฮ้ย ว่าบ้าจริง ข้าไม่ควรพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นตามที่พวกเขาพูดแล้วล่ะก็ ดูเหมือนว่าหลงยูหยินจะเป็นของเนยหลีเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าเนยหลีจะทำท่าทีเหมือนเฉยเมย แต่ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะกำลังโกรธอยู่มากๆก็เป็นได้ และถ้าเกิดเขาตัดสินใจโจมตีพวกเราแล้วล่ะก็ ทั้งสำนักหลิงหยุนของพวกเราเนี่ย จะต้องถูกทำลายกลายเป็นเถ้าถ่านแน่ๆ อ๋อท่านเจ้าสำนักเนย ข้าไม่รู้เรื่องระหว่างท่านเจ้าสำนักเนยกับท่านหญิงหลงมาก่อน
เฮ้ หลงยูหยินน่ะ เป็นนายหญิงน้อยของตระกูลผนึกมังกรนะ แล้วก็เป็นพวกพ้องคนใกล้ชิดของพวกเราด้วย สำหรับเรื่องใหญ่แบบนี้ เจ้าน่าจะถามความเห็นของนางก่อนนะ เมื่อเร็วๆนี้ หลงยูหยินน่ะตามหาตัวข้าอย่างเอาเป็นเอาตายเลย และมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องยุ่งยากในการที่ข้าจะซ่อนตัวจากนาง และในตอนที่ข้ากำลังคิดหาวิธีจัดการกับนาง เจ้าหนุ่มหลิงคงเนี่ยก็เข้ามาพอดีเลย
อ๋อท่านเจ้าสำนักเนย ได้โปรดลืมเรื่องการแต่งงานไปเถอะ อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยนะ ข้าขอโทษท่านเจ้าสำนักเนยด้วย
เออ เราจะทำเป็นลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงกันล่ะ ข้าไม่ใช่คนใจแคบซะหน่อย ฮะหืม ว่าไงนะ เอ้ย นี่นี่ เจ้าเคยได้ยินหรือเปล่า เมื่อนานมาแล้วอ่ะ มีเจ้าสำนักสำนักหนึ่งเนี่ย ได้บังเอิญไปหาเรื่องคนของสำนักเทพอสูรเข้า แล้วเขาก็ต้องรีบไปหาพวกนั้นเพื่อขอโทษขอโพย ในตอนนั้นท่านเจ้าสำนักของสำนักเทพอสูรเนี่ย ยอมรับคำขอโทษด้วยความยินดี แต่แล้ววันต่อมาสำนักนั้นที่ไปหาเรื่องเขาอ่ะ ก็ถูกสังหารหมู่ทั้งสำนักเลย โอ้โอ้นี่ได้ยินได้ยินหรือเปล่า โอ้โอ้คุ้นคุ้นว่ะได้ยินเหมือนกัน อ๋อ อืม ท่านเจ้าสำนักหนุ่มหลิง
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ท่านเจ้าสำนักเนยสำนักหลิงยุนของพวกเราเนี่ยเป็นสำนักที่เป็นพวกพ้องแล้วก็จงรักภักดีต่อสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดเลยนะ แค่ท่านเจ้าสำนักเนยพูดมาคำเดียวเท่านั้น ต่อให้พวกเราจะต้องไต่ภูเขากระบี่หรือไม่ก็ต้องว่ายน้ำในทะเลเพลิง สำนักหลิงยุนของพวกเราก็จะไม่บ่นแม้แต่คำเดียวเลย
เออ งั้น เรื่องของหลงยูหยินล่ะ
ข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าหลงยูหยินน่ะจะมีความสำคัญต่อท่านเจ้าสำนักเนยถึงขนาดนี้ ถ้าดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหลิงคงผู้นี้คงจะไม่กล้ามีความคิดโง่ๆแบบนี้หรอก
แต่แต่ว่า
ตอนนี้สำนักหลิงยุนของพวกเราทั้งสำนักเนี่ยอยู่ภายใต้คำบัญชาของท่านเจ้าสำนักเนยแล้ว
โอ้ถ้างั้นเกี่ยวกับเรื่องการมาร่วมมือกับพวกเราในการทำสงครามกับสำนักเทพอสูรก็
อ๋อ เรื่องนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเออ ไม่ว่าท่านเจ้าสำนักเนยจะให้เราทำอะไรก็ตามสำนักหลิงยุนของพวกเราจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ
งั้น ในเมื่อท่านเจ้าสำนักหนุ่มหลิงคงยินดีที่จะช่วยพวกเราแล้วแล้วก็มันก็เยี่ยมเลย ตราบใดที่สำนักหลิงหยุนเนี่ยเลือกที่จะติดตามพวกเราสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์พวกเราจะปฏิบัติต่อท่านเป็นอย่างดี
ขอบคุณมากท่านเจ้าสำนักเนย โอ้แค่อย่าทำลายพวกเราก็พอแล้ว
ข้าได้ยินมาว่าเมื่อไม่นานมานี้สำนักหลิงหยุนเนี่ย มีปัญหาอะไรบางอย่างใช่ไหม
อ๋อ มันก็แค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองข้าไม่บังอาจเอาเรื่องนี้มารบกวนท่านเจ้าสำนักเนยหรอก
อืม ในเมื่อสำนักหลิงหยุนเป็นสำนักย่อยของสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราแล้วแล้วก็ แล้วข้าเนยหลี่จะเอาแต่ดูอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรได้ยังไงกัน จำนวนของสุดยอดจอมยุทธที่อยู่ในสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของข้าเนี่ยเหมือนกับเมฆาที่ล่องลอยอยู่บนท้องนภา ถ้าข้าไม่จัดการกับปัญหาที่สำนักย่อยของพวกเราอ่ะต้องประสบพบเจอแล้วล่ะก็แล้วข้าจะสามารถทำให้คนอื่นๆเชื่อใจได้ยังไงกันล่ะ ลือเปียวเจ้าพาจอมยุทธระดับบรรพกาลสองคน รวมถึงจอมยุทธระดับมังกรแห่งเต๋าจำนวนห้าร้อยคนที่อยู่ขั้นสูงสุดนะไปยังสำนักหลิงหยุนซะ อ่ะเออ
อ่ะโห จอมยุทธจำนวนมากมายขนาดนี้นี่เขาต้องการทำลายสำนักหลิงหยุนของข้าจริงๆใช่ไหม อ๋อท่านเจ้าสำนักเนยถ้าเกิดมีตรงไหนที่ข้าได้บังเอิญล่วงเกินท่านไปได้โปรดให้อภัยข้าด้วยสำนักหลิงหยุนของพวกเราน่ะ
พวกเราอ่ะแค่ต้องการจะช่วยท่าน ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายท่านซะหน่อย สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราอ่ะเป็นสำนักที่เที่ยงธรรมนะ แล้วพวกเราจะทำเรื่องอย่างทำลายสำนักอื่นๆได้ยังไงกันล่ะ
อ๋อ ทำลายสำนักของข้าอย่างนั้นเหรอเนาะนี่เขาพูดออกมาด้วยปากของตัวเองเลยเนาะ
หืม ท่านสบายใจได้เลย สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราอ่ะมีแผนการมากมายในอนาคต ที่จะต้องให้เจ้าสำนักหนุ่มหลิงเนี่ยร่วมมือด้วย
อ๋อ ได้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 เนาะแน่นอนครับแน่นอน
จากวันนี้เป็นต้นไป เจ้ามีหน้าที่คอยดูแลเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสำนักหลิงหยุนนะลิ่วเปียว จงพาสำนักหลิงหยุนทั้งสำนักเนี่ยไปยังยอดเขาหมื่นเต่าซะ อืม เข้าใจแล้ว
หอ ยอดเขาหมื่นเต่าอย่างนั้นเหรอ นี่มันแค่ห่างออกไปไม่กี่ร้อยไมล์เองไม่ใช่หรอ ถ้าเดินทางจากสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ไปที่นั่นแล้วล่ะก็ อย่างมากมันก็ใช้เวลาแค่สองวันเองนะ
อ๋อ ท่านเจ้าสำนักหนุ่มหลิง ในไม่ช้าพวกเราจะเริ่มทำสงครามกับสำนักเทพอสูรนะ และสำนักหลิงหยุนเองก็ถือว่าเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญเลย ตราบใดที่สำนักหลิงหยุนน่ะเคลื่อนพลไปยังยอดเขาหมื่นเต๋า สำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราก็จะสามารถให้การสนับสนุนท่านได้ ที่พวกเราทำแบบนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของสำนักหลิงหยุนเองนะ
อ๋อเออขอขอบคุณมากเลย ท่านเจ้าสำนักเนย
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ